12. บทสวดรัตนปริตยังกิมจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสะมังอัติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสวัตถิโหตุชัยังวิลาคังปะมะตังปณีตัง ยทัตชเคคาสักยะมุนีสมาหิโตนเตนะธรรมเมณสมัติกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตน,นังปณีตังเอเตนะสัเจนะสุวัตถิโหตุยํพุทธ,ธะเสถโถปริวันยะนีสุจริงสมาธิมานันตะลิกัญยะมาหุสมาธินา เตนะสะโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะ,ะเจเนะสุวัติโหนตุเยบุคลาอัฏฐะสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพระลานิ อิธารรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตุเยสุป,ปะยุตตามนณสาทัพเหนะนิสกามิโนโคตะมะส,สาสนับหิเตปันติปัตตาอะมะตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุชนามา พุชมานาอิธามปิสังเครัตนงังปณีตงังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนงังปุรานางันาางณวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีณพีชาอาวิรุตหิฉันทานิพันติทีลาจะถายัมปทีโป อิธรรมปิสังเครัตนางปนีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตุ13บทสวดธรรมบทสหัส,สวรัตอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปะชะอัตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโภ นมาโลสหะพรหม,มุนาชิตังอป,ปะชิตังกะยิลาตถาลูปัสสะชันตุโนโ14บทสวดเกษุปตะสูตรภาสิตะมิทังเตนะพะคกวตาชาณตาปัสตาอะหตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนมา ปรับมะปะลายมาอิติกิลายะมาปฏิกะสำปทาเนนะมาตักกะเหตุมาณนะยะคะเหนะมาอากาละัปะลิวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามา พภะลูปตายะมาสมาโนโนคุรุยะธาตุเมเหอัต,ตนาวะชาเนยยาถะอิเมธรรมมาอากุสลาอิเมธรรมมาสาวิชชาอิเมธรรมมาวินยูขะระหิตาอิเมธรรมมาสมัตตาสมาทินนา อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏตุเมเหปะชะเหยยาถธะยะถาตุมเหอัตนาวะชาเนยยะยาถะอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวินยูปะสัทถาอิเมธรรมา สมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏตุเมเหปุปะสัมปัจชะวิหาเลยยาถาติ15บทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตามับปะมายุงชะลู ปฏิตัสสะณสันติตานาเอตังพยังมลเนเปขมาโนปุญญานิกะยิลาทะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปปะมายังชะลูปณีตัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมลเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปกโขโยธะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะโลติคุณนนังธรรมโมหาเวรักขติธรมมาจาริง ธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนณนทุกขติงกัจฉติงธรรมจารีสัพเพสังขาราอน,นิจจาติยะถาปัญญายะปัตสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสะ มัคควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐะนิพินทติทุกเขเเอสะมาคัคควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐะนิพินทติทุกเขเเอสะมาคัคควิสุทธิยา 16. บวทสวดอปันนกะชาดุกอปันนกัตถานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตะธัญย,ยะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกัง้าหุงเวสะระนงังยันติปัดพระตานิวนานิจะ อาลามาุขะเจนตาย,ยานิมนุษสาพยตัตชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสรณะมุตตะมังเนตังสารณะมะคคัมมะสัพพะทุกขาประมุกจติโยจะพุทธทันจะธรรมันจะสังคันจะสารนังขโตจะตาลิอริยะสัจจานิ สมัมมบปัญญายะปัสติทุกขังทุกขสะมุปปทงังทุกขัดสะจะอติกกะมังอนริยับจะอัตถังขิกังทุกขูปะสะมัคคามินังเอตังโขสาระนังเคมังเขมังเอตังสาระนังมุตตะมัง,เอ,ง,ง,มงเอตังสาระมะขามะสภพะทุกขาปมุกจติ สิบเปวดสวดพัทเทกรัตะคาถาอติตังนานวาขเมยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนงึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่มาถึงยะทะตีตัมปหีนันตังอปัต สัจจะอนาขตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธร,รมังตัะตัถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิทามะนุปรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งองแง่งไม่คอนแขนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกป,ปงเถิเอเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามระนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนักิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะ มัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวพัเทกกรรััตโตติสันโตอจิกะเตมุนีติพะมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มี ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการฉนีแล 18. บทสวดพินหป,ปัจจะเวกคณะปาทะชะลารรมโมมหิชะลังอนะตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่รรโมมหิ พยาธิทิงอนตีิโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณังอนติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาพาโววินาพาโวเราจะเล่าเป็นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรมมัสโกมหิกรมมทายาโทกรมมายานิกรัมะพุทธพันธุกรมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรมมังกติสามิกนณยานังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใหนไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวปัจเจเวขิตามพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด19บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจะนิดทุกขาพยับปัตตาจะนิดพระยา โสกัปปต,ตาจะดิษโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาตาวตาจะอัมเหหิสัพตสพตังคุณยะสัพพตังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะศีลังลักขันตุสัพพธาภาวนาพีระตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสพเพพุทธาพระปัตาปตาปเจกานันจะยังพระหลังอาหารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส2 0 บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสย,ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสจิงกะโลนเตทะวิหารามัททะเลเทลาจะมัชานวากาจพิโวสาลามิกาธานปฏิปาสกาคามาจะเทสานิขามาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจะอัฏฐสัพพวาสังเสทชาตาอัฏฐวปปาติกานิจญานิกังธรรมวรางปติจเตสัมเพปิทุกคสะกโลนตุสังขยังถาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัทถลาจะบุคลาสังโคโหนตุสมคโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมหิรักขตุสัทธัมโมสัมเพปิธรรมจาดิโนวุจติง สำปาปเนยามะทมเมอรนิยัปเวทิเต